เอาพี่น้อง เฮ็ดหยังเนาะพี่น้อง
ตะโพดเด้อว่าเบิ่งแน่นี่
เฮ็ดหยังล่ะ
ว่าบักยางแหมบักยาง
พี่น้องเอ้ยบัดนี้ คนขึ้นบักยางมึงเนี่ย
ไปลาโพด
เก็บบักยางก่อนพี่น้อง เก็บใส่ถุงให้ก่อนเด้อ หวานอยู่บ่
ขึ้นบ่
อืม นี่เก็บใส่นี่อะ
มันสิเปื้อนโหกระเป๋าเจ้าอีก
เอาเพื่อนอิหยังขวามาหากินพ่อแห้ง
ให้ไปแปะแปะ
นี่พี่น้อง บักยางบักน้องพี่น้องบักยาง
ดีแต่พวกไม่ยิงถึงว่าเก็บ
นี่พี่น้อง บักยางเออ มึงเนี่ยว่ามันลิงมานะพี่น้องใช่ละ
เบิ่งแน่เบิ่งแน่สิ
ยางปลา
เจ้ากูก็ว่าเขาหมดเลย
อะไรอะ
ขอให้เป็นทีกับทางขอน้ำพูนก็ดี
อืม
กันกับลิงมันมีขอนกันเนาะ ก็ลิงมีขอนเป็นว่านะ
ซุ่มมาเจ้าเดาด่าขึ้นไปใช้แน่งั้นก็หมอดเบิดเนาะ <laughs> นี่พี่น้องเขาจะเล่าบักยามึงที่หันมึง มึง มึงก็จะเล่าบักยา
เป็นปอบลงเนาะหมู่เฮา
หายก็ปอบ
ปานปอบลงมา
ผมขอเว้ย โอ้ยเหยียบมึงสิ ลงเหยียบกูไปนะ ไม่กลัวตายเลย หวานเลยล่ะ เอาจังซี่ซะ
เอาจากไหน
มันบ่จะเกี่ยวกับคันนี้เก็บแบบว่า
เศร้าซะ เศร้าซะลงมาสิมึง
มันเฮ็ดปวกแน่นี่บ่นี่นะเว้ย
โอ้
เฮ็ดปวกแน่นี่คือสิบ่ทนเก็บ
ให้ระบบวะ เฮ็ดให้ระบบเหลืองเด้อ
หมวกเหลืองเนาะ
อืมมันก็ขึ้น เออเอา เอาเอาทำหางยาทำอยู่วางกันต่อกับพ่อนะ นั่นล่ะ ที่เหลือจงไว้กับแกนะ
ถ้าว่าบ้านเฮานี่เว้ยโลกห้านี้เบิดเฮาย่านคนจ้างบ่ลำฟังกันอยู่เด้อเว้ย จะได้ก็มีคัก
มันบ่มีเงินนะเว้ย
จะได้ก็มีคักต้องมีคนเอาหมอลำมาโฮมางานคัก
คือนั่นแหละมา เฉลิมฉลองเนาะ
โว้ยเพิ่นอัดอั้นมาโดนที่ละกอมัน
แล้วเหรียญน้ำเนี่ยนะเว้ย
สิเบิ่งอยู่แต่เฮือนเฮาผู้เดียวหั่นดอกว่า
งาน
ถ้าเราเบิ่งที่หนึ่งมาลำกันเลย
งาน
บ่จ้างว่าบ่มึงใหญ่บ่อ้อมไว้เบิ่งผู้เดียวนะ
มันเอางานนั่น
อ้อมสังกะสีไว้อย่างดี บ่ให้ไผ
ทำลง
เข้ามา ปูสาดเบิ่งผู้เดียวเจ้าของ สมจืงบ่คนมึงบ่ได้ฟังผู้เดียวซ้ำ
ใครรู้ว่ามีหมด
มาเอาขน้อยลงมา กินได้
สมชื่อมาแน่ผมสิจ้างมาฟังผู้เดียวเห็นบ่ จ้างก็บ่ยินนำกูดอก
จ้างแบบจ้างมาฟังผู้เดียวแบบม่วน
จ้างก็บ่ได้เบิ่งจ้างก็บ่ได้ฟังนำกูดอกเพิ่นว่าบ่
โอ้ยตำรวจ
จ้างก็
เออ
เรื่องลง
เบิ่งผู้เดียวแบบคักๆแข็งๆว่าพี่น้อง
เออเบิ่งคักๆผู้เดียว เฮ็ดใส่มันก็น่ะคนเด้อเด้
อุ้ย หมูหอมตกใจ
สนุกกิน อื่นก็บ่ต้นที่แน่นอน
บนจีนนั่น
เยี่ยมยัง
อืมเดี๋ยว
แม่ไม่ปล่อยยังออกแม่ เบื่อ
แต่ว่าหน่วยหน่อยนี่หวานหวาน
ไม่เหี่ยว ขนาดจะเหี่ยวมันยังบอลนนะ
พูดกินกันได้เว้ยเอามาแบ่งกันสิ
นี่จะได้จะไม่รู้หรอกป้าถึงบ่
นี่ก็เครื่องกระเป๋าละ
มันเป็นเฮ็ดสงบเรื่องเนาะ
พี่เต็มที่พี่พี่
ไอ้ยะ
ต้นกินปลาไหนบ่เว้ยอะ
เบิ่งไม่ใช่หาไงกว่า
มีเปียกก็มาอยู่ไปว่าโอ้ยเบื่อจะเป็นเลยเนาะว่า
ฮะ
หมู่บ้านนี่ เมื่อบยางนี่อันเอาบยางมาบริเอามาเมื่อ ปวดตาย
กินกับเขาเลยคุณว่า
เดี๋ยวมันหน่อยนี่เราไปกินเขาเรื่อง
ใบใหญ่สั่ง กินเบิร์ดลูกผู้หญิงพี่นะฮะ
ที่ยำหัวเสือตั้งแต่แรกผู้ขาเกิดอย่างนี้เลย
ถูกลายไปตี
อึดปะ
ที่พี่ถูกอีนี้ได้เว้ยจะไม่ถูก
อย่าบอกนะเว้ย
ไม่กินแล้วด่างเนาะ
เว้ยถูกบ่ถูกแล้วถูกจนแม่เอาผ้าถุงปุ๋ยน่ะผ้าห่อปุ๋ยมาห่มให้ยังจืดได้เท่าซุมื้อนี่
ทุกทุกบุทุกมาหามึงไอ้ขี่ให้ไอ้กิน
ถูกจน <laughs> บ่เอ้ยตัวนั้นมันยังบ่มาปกติอยู่แต่ว่าเรื่องถูกเบาถูกๆอีหลีนี่แหม่
มันกระโพด
ต้องขี่ใส่ถ้วยนะมันปกติอยู่แล้วทุกนะฮะ
ย่านไอ้หิวอ่าวหอดทีจะไปไอ้
มันขี่ม่วนขี่หิน <laughs> แต่ว่าทุกเรื่องทุกอีหลีทุกแบบบ่มีสิกินนี่นะ
เทียบหนาเด้อพี่น้องอันเสียลงอันนิทานขี่ใส่ถ้วย
ปอบมึงเอ้ย
เดี๋ยวสิไปสัมผัสบักขี่ใส่ถ้วยสายยาบักขี่ใส่ถ้วยนะครับเท่าซุมือนี่นะ เดี๋ยวผมสิ เดี๋ยวสิไปสัมผัสเออเออ
เอาเอามาไปกินที่มันเป็นเสือเลย
ฮะ ฮะ
บักมันจะกินที่มันเป็นเสือเลย
ว่ามันกับว่าได้กินเนี่ยน้ำถอดไข่ไปเลยนะ บักมันสัวที่มันเห็ดนะมันกี่สวย
ขี่สวยมาก
น้องพี่น้อง
ขี่สวยไปโม่ไปกินเลยดิ
เบิ้งใส่เบิ้งอันนามันบักขี่สวยๆใส่ละ
ตายแล้วมันตายแล้วแมวนะ
นี่นี่มันนี่ ไปเนี่ยอะไรกับหาบ่เป็นหากรอบมึงไง
ให้เราหงเรื่อง
เบิ้งเบิ้งมันน่ะ
นี่กระดักกระเดือนเนาะเว้ยเดี๋ยวพี่พี่มาแบ่งเอากันในเว้ยอะ
เอาให้เราหงเรื่องมาแกง
ออกมาออกมา
อุ้ยตอนนี้กระตาสีขาดเอ้า
เมื่อ
อุ้ยตายเออเออ ไม่นี่ยังกดดินใช่มาดึงจองกันไว้ห่วย
เพื่อเสียงอ่ะ
ง่ายหนาขึ้นเบิ้งด้วย
เอาให้เราหงแดงมาแกงอ่ะ
เออเออเออ
มาให้เราหงแดงมาแกง
ฮะ ดูใส่
เดี๋ยว
นี่เราเมื่อกี้สวยๆ
อ่ะแบ่งเอาเยอะออก
นี่นะบักขี้ใส่ถ้วย <laughs> เบิ่งมัน
บอกมึงให้ยุ่งซีเนี่ยมันเป็นกู
<laughs> นี่บักยางพี่น้องเอ้ยบักที่พุ่นบักที่
ไอ้เรื่องหมวกเหลือง
นี่ล่ะอันวิธีอันชีวิตของคนป่าคนดอน ได้อยู่พี่น้อง
ได้อยู่
เดี๋ยวพ่อต้มนี่ละ
แม่อ้อมแล้ววะแม่บ่พี่อ้อมแล้ววะ
บ่
แม่บ่พี่อ้อมแล้ววะ
คู่มันน้ำแข็ง
ฮะ
คู่มันน้ำแข็ง
บ่
ตกหม้อ
อ่ะมึงบ่มีเวียกเฮ็ดเนาะบักนี่
อืม เอาโอเคครับผม
โว้ย
อาลาพ่อแน่ สวัสดีครับเอาไปคลิปหน้าครับผม
กูบอลบั่นบัดตี้
เออบักอันนี้เราบักขี่สวยๆเดี๋ยวคลิปหน้าสิสิ
บอลบั่นหันหลังอวยแล้วช่วย
สิบ่อยมันสิบ่ฟังให้ฟังนะครับ เดี๋ยวเอาคลิปนี้ไว้สักก่อน